สวัสดีค่ะทุกคน พี่ข้าวจาก Ignite นะคะ
สวัสดีนะคะ พี่จ๊อบจาก Premier Prep นะคะ
ในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงข้อสอบตัวหนึ่งนะคะ เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษที่เป็นหัวใจสำคัญในการสอบเข้าหลักสูตรนานาชาตินะคะ ดังนั้นใครที่อยากติด ที แคส รอบหนึ่งนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ วิดีโอนี้เราไปดูกันค่ะ SAT หรือว่า SAT นะคะ ย่อมาจาก Scholastic Assessment Test นะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษที่ส่งตรงมาจากประเทศอเมริกาเลยนะคะ หรือว่าเป็นตัวเดียวกับที่ Native Speaker ใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ
เพราะฉะนั้นข้อสอบนี้จะเป็นข้อสอบที่มาตรฐาน มี pattern ที่ตายตัวชัดเจนนะคะ แล้วก็คาดเดาได้ค่ะ
คณะที่ต้องใช้คะแนน SAT Reading and Writing เนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือต้องยื่น SAT Reading and Writing นะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือคณะที่น้องสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าน้องจะยื่นอังกฤษ SAT Reading Writing หรือน้องจะยื่นคะแนนภาษาอังกฤษตัวอื่นๆ อย่างเช่น ไอเอลส์ TOEFL CUTEP TUGET แบบนี้ก็ได้นะคะ เราไปดูกลุ่มแรกกันก่อนนะคะ กลุ่มที่ต้องใช้คะแนน SAT นะคะ ได้แก่ บี บี เอ บาลัก พี จี เอส จีบ บี บี Tech นะคะ แล้วก็ แอล แอล บี ของธรรมศาสตร์ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งน้องสามารถเลือกยื่นคะแนนภาษาอังกฤษได้หลายตัวนะคะ ก็จะมี อี บี เอ บี อี บาสไซ คอมอาร์ต อินด้า คอมดี นะคะ กลุ่มรัฐศาสตร์อินเตอร์ของธรรมศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี ไอ อาร์ พี พี อี นะคะ บี เจ เอ็ม เบกบาส นะ เรียกได้ว่าไม่ว่าน้องจะเป็นความสนใจไหนในกลุ่มสายศิลป์เนี่ย คะแนน SAT Reading and Writing นะคะ สามารถใช้ยื่นได้ในหลายคณะในประเทศไทยมากๆเลย
สำหรับเนื้อหาในส่วนของ SAT Reading นะคะ พี่ย้ำเลยนะคะ เป็นส่วนที่สำคัญมากที่น้องๆจะต้องรู้จัก test นะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อสอบ standardized จะไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือความคาดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำข้อสอบเก่า เราจะเห็นเลยว่าจะมี สี่ passage นะคะ passage ประเภทแรกคือ passage ประเภท literature นะคะประเภทที่ สอง คือ social science นะคะ ประเภทที่ สาม คือ natural science แล้วก็ประเภทที่ สี่ คือ history ค่ะโดย สี่ passage นี้นะคะ เราจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า passage ย่อยนะคะ บางปีเขาก็จะเอา history มาแตกออกเป็น passage ยาวๆ หนึ่ง passage แล้วก็แบ่งเป็น pair passage ย่อยนะคะ หรือบางปีเราจะเอา natural science ค่ะ มาเป็น passage ยาว หนึ่ง passage นะคะ แล้วก็แยกเป็น pair passage อีก หนึ่ง เซตนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องจะไม่ได้เจออะไรที่นอกเหนือความคาดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้ทำข้อสอบเก่าดีๆเลยค่ะ
Part writing นะคะ แต่เราไม่ต้องเขียนเองนะทุกคน อันนี้เป็นข้อดีมาก ๆ เลยของการสอบ SAT ก็คือน้องเป็น multiple choice หมดเลย เราสามารถเดาได้ ตอบผิดไม่มีการหักคะแนนนะคะ เราก็พยายามตอบไปให้ได้ดีที่สุดนะ ข้อไหนไม่ได้น้องก็ลองตอบดู โดยใน part writing นะคะ เขาก็จะเป็นการ test ความเข้าใจแล้วก็การใช้ภาษาที่ถูกต้องในการสื่อสารนะ หรือเรียกว่าเป็น effective language use นะคะ น้องจะต้องตอบคำถามที่เป็น part grammar นะ part vocab แล้วก็ part ideas ด้วยนะคะ ก็คือเราพยายามมาแก้ตัว passage เนี่ยให้มันแบบเป็น the best communication นะคะ ก็จะต้องไม่ใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาที่สวยงามในการสื่อสาร เพื่อให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจเนื้อความที่เราต้องการพูดได้ดีที่สุด โดยเนื้อหานะคะที่น้องจะได้อ่านใน passage ต่างๆ ที่ College Board เลือกมาเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะคะ เรียกว่าเป็น academic papers จากทุกๆสาขาเลยนะคะ หรือว่าเป็นบทความทางวิชาการ เป็นงานวิจัยนะคะ เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ หรือบางเรื่องก็เป็นวรรณกรรมนะคะ พี่ข้าวรวมมาให้กว้างๆเลยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า หมวดหมู่นะ ได้แก่เรื่อง science นะคะ social science นะ history and social studies นะ literature แล้วก็ humanities นะคะ จริงๆก็คือทุกอย่างเลยนั่นเอง ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดตัวเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราไปสอบ SAT ได้ไหมนะคะ พี่ก็ต้องถามน้องกลับไปเลยว่าน้องใจสู้หรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้วนะทุกคนข้อสอบเนี่ยทุกๆตัวเลยมันมีความน่ารักอย่างหนึ่งค่ะ คือเขาไม่ได้วัดความเก่ง แต่เขาวัดการเตรียมตัว แล้วก็การวางแผนที่ดีนะคะ ดังนั้นน้องจำไว้เลยนะคะว่า hard work beats talent นะคะ ไม่ว่าน้องจะอยู่คะแนนน้อยแค่ไหนก็ตามนะ มันมีตัวอย่างของรุ่นพี่มากมายนะคะ ซึ่งไปสอบมารอบแรกเนี่ยได้คะแนนไม่เยอะเลยนะ แต่หลาย ๆ เดือนที่เขาฝึกฝนทำบ่อยๆ จนชินกับข้อสอบจนคุ้นเคยเนี่ยนะคะ เขาสามารถอัพคะแนนได้เป็นร้อยหรือ สองร้อย คะแนนนะคะ ทุกคนก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่อให้เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกนะ แต่ถ้าเกิดน้องฝึกและขยันทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ พี่เชื่อเลยว่าน้องจะสามารถเอาชนะมันได้เช่นกันค่ะ
จุดผิดพลาดที่สำคัญเลยนะคะ พี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แก้ไขง่ายมาก คือเรื่องของทัศนคติหรือ mindset ของน้องกับข้อสอบ SAT ค่ะ เพราะเด็กหลายคนจะชอบคิดว่า SAT เป็นข้อสอบที่ยาก หนูทำไม่ได้เลยค่ะ หรือว่ารู้สึกว่ามันยาวมาก คำศัพท์ยากเขียนยังไงไม่รู้นะคะ แต่จริงๆแล้วพี่ว่าน้องจะต้องเปลี่ยนทัศนคติค่ะว่าหนึ่งเลยมันเป็นข้อสอบที่เราเตรียมตัวได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่มี standard มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะคะ pattern ของคำถามก็ออกมาซ้ำๆนะคะ แล้วก็เป็น part ที่เราเตรียมตัวได้ไปก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจุดผิดพลาดที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของทัศนคตินะคะ จุดที่สองคือเรื่องของการบริหารเวลาค่ะ หลายคนเข้าไปแล้วทำข้อสอบได้อ่านรู้เรื่องก็จริง แต่พอถึงการเข้าไปสอบจริงๆแล้วที่เราจะต้องอยู่ under pressure นะคะ ความกดดันเรื่องเวลา น้องกลับตกมาตายในห้องสอบนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการบริหารเวลาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันหา best strategies ของน้องแต่ละคนนะคะ ว่าจะบริหารเวลายังไง จะเก็บข้อง่ายก่อนยังไง จะตัด choice ยังไงนะคะ แล้วที่สำคัญคือสุดท้ายถ้าเวลาไม่มีแล้ว เราจะ guess ยังไงให้มีหลักที่ถูกต้องแล้วได้คะแนนสูงสุดค่ะ
ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มอยากรู้แล้วนะคะว่า SAT Reading and Writing เต็ม แปดร้อย คะแนนเนี่ยเราควรได้คะแนนเท่าไหร่ดีนะคะ SAT Reading and Writing นะคะ หกร้อย คะแนนขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่โอเค ยื่นได้หลาย ๆ ที่นะคะ แต่ถ้าอยากเอาแบบอุ่นใจเลยเนี่ยน้องก็ควรจะได้ หกร้อยห้าสิบ คะแนนขึ้นไปค่ะ ข้อสอบ SAT นะคะ สามารถสอบได้ทั้งหมด ห้า รอบต่อปีนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรอบ March รอบ May August October แล้วก็ December นะ น้องสามารถลงสมัครสอบกี่รอบก็ได้นะคะ แล้วก็ยื่นคะแนนรอบที่ดีที่สุดให้กับมหาลัย ซึ่งคะแนนของเราเนี่ยจะมีอายุ สอง ปีนะคะ
สำหรับน้องๆ นะคะที่สนใจเตรียมตัวหาคอร์สเรียน SAT Reading กับ Writing นะคะ พี่ขอแนะนำคอร์สของเราเลยนะคะ ที่ทาง Premier Prep กับ Ignite นะคะ ได้ผนึกกำลังเพื่อสร้างคอร์สที่ดีที่สุด สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เป็นสิ่งที่ครบจบในคอร์สเดียวนะคะทำให้น้องๆ สามารถบริหารเวลาได้นะคะ มีความรู้พื้นฐานทั้งในเรื่อง passage ต่างๆ ความรู้ไวยากรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการได้คะแนนสูงที่สุดนะคะ พี่ข้าวกับพี่จ๊อบนะคะ ช่วยกันพัฒนาหลักสูตรขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของน้องๆนะคะ ด้วยเทคนิคพิเศษการบริหารเวลาทุกๆ อย่างเลยค่ะ น้องๆจะหาได้ในคอร์สของเราเลยนะคะ แล้วพบกันในคอร์ส SAT Reading and Writing นะคะที่ Ignite by OnDemand ค่ะ